โอ้ ส้มพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้อง ครับวันนี้นะครับบรรยากาศ เอ่อเที่ยงเที่ยงนะพี่น้องเนาะเอาเมนูมาฝากพี่ตอนน้องเป็นเมนูนี้นะพี่น้องเด้อ ไอเขาเอิ้นยังก่อนบักแง้วบ่พี่น้องนี่นี่ เมนูบักแง้วนะครับเมนูเอ่อเขาเอิ้น เอ่อเป็นผลไม้ทางภาคอีสานนะครับ เป็นเอ่อออกรสชาติเปรี้ยวๆอย่างน้อยนะพี่น้องเนาะ คล้ายๆบักลิ้นจีหน่วยหน่วยหน่วยไข่ลิ้นจีแต่หังบ่แม่นนะพี่น้องเด้อเอา มานี่ตัวนี้ผมปรุงไว้ผมเจียวแล้วนะครับเนี่ยเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยจะเสียบเลยพี่น้องเอ้ยเหนียวตุยๆเลย หมดโบ้พี่น้องเอ้ย บางอย่างหลายเลยเนี่ย
บอกแหน่แจ่วไผเฮ็ด
เจียวอันอิหยังก่อนผู้ใดเฮ็ดก่อนฮะ สาวยโสพี่น้องสาวยโสคนเฮ็ดเจียวให้โอ้คักขนาดเลยพี่น้อง ยั่วๆเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแก้แดดพี่น้องฮ้อนหลายทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็เลยคือยังฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย อืมคนจังน้อยนะพี่น้องหอมน้ำปลาแดก <laughs> โอ้หอมหอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเจียแดดน้ำกันเด้อพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลกันเลย เอา คือสิเข่าเครื่องเลยพี่น้องเลย หอมครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันสมองสุวรรณเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม โอ้ เขาค่ายในบ่เลยพี่น้อง <laughs> ผมอื่นเลยเด้อ โอ้ ส้มพี่น้องส้ม อืม เจ้ากระเสียบใส่น้ำปลาแดกอะไร อืม อืม โอ้ สมตาสิบอดพี่น้อง แจ้งให้พี่น้องมึงก่อน นี่พี่น้อง พี่น้องบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะ นี่เป็นจังซี่ สมครับ <laughs> อืม แก่แดดทำกันนะพี่น้องเด้อ เห็นพี่น้องหลายๆคนนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตบอกเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเสมอเลยนะพี่น้องเด้อ ผู้ลางคน พี่น้องทางเฮากับเพิ่นก็ยังแตกตื่นเนาะครับกับ ไข้หวัดตัวนี้ล่ะ ผมเอิ้นขออนุญาตเอิ้นมันคำเป็นเป็นไข้หวัดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปย่านนะพี่น้อง ผมเป็นห่วง เอ่อ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องพูนไปเหตุการณ์เหตุงานกลับมาบ้าน มาหาพ่อหาแม่ มาหาพี่หาน้อง ย่านเพิ่นบ่ได้กินข้าวนำกัน กะ บ่เป็นหยังเนาะครับเพราะว่าซุมื้อนี้มันมันมีเครื่องตรวจ เอ่อก่อนก่อนสิเข้าบ้านเข้าช่วงก็เพื่อความสบายใจเนาะครับเนาะก็ เฮาก็เอา ใส่แนวตรวจก่อนนะพี่น้องเด้อมาฮอดบ้านก็ตรวจ เพื่อความสบายใจเนาะ คันบ่พอก็ยังค่อยกินข้าวกินปลานำกัน ครับ เอ่อผมเคยนะครับสัมผัสกับอันกลุ่มเสี่ยงพี่น้อง แบบว่าเฮานั่งใกล้กันเลยเด้อครับ นั่งใกล้กันติดกันเลย อ้ายเพิ่นเป็น ผมก็ย้านคือกันที่แรก <laughs> ผมก็ย้านว่าซั่นไปซื้อแนวตรวจมาตรวจนำเอานำเอาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ผลสุดท้ายก็ ก็บ่ติดพี่น้อง บ่ติดหยังเด้อเพราะว่า หนึ่งแหละ ผมว่า วัคซีนซุมื้อนี้ มันก็ดีแล้ว คุณภาพมันก็ ก็เริ่มมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ คุณภาพก็ก็ดีแหละครับ เพราะว่า อันถามว่าใกล้ชิดบ่แบบนั่งติดกันเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ผมก็เลยว่าโอ้ เป็นนำวัคซีนนี่แหละพี่น้อง แล้วก็คุณหมอเพิ่นออกมาว่า เชื้อตัวเนี้ย มันบ่แข็งแรงคือคือแต่ก่อนแล้วเพราะว่า ซุมื้อนี้มันมันก็ย้านวัคซีนนำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ อันที่สิติดกันได้เลยก็ คือการกินข้าว กินข้าวไปเลยพี่น้องกินถ้วยเดียวกัน เอ่อใส่ ก็บ่มีช้อนกลางประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เหล้าคือกันกินเหล้ากินน้ำ คันกินแก้วด้วยกันเนี่ยโอกาสติดเนี่ยสูงมากพี่น้องสูง สูงมากเลยครับผมให้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ กินเหล้าพวกสายจวดสายหยังก็แก้วไผแก้วมันเด้อพี่น้องเด้อปลอดภัยที่สุดพี่น้อง อืม เพราะว่า ผม สัมผัสมาแล้วพี่น้อง ติดยากอยู่ นี่แหละที่สำคัญคือการรับประทานอาหารรวมกันนะพี่น้องเนาะ โอกาสเสี่ยงสูงหลาย อืม เอาละเนาะมื้อแรกเนาะ โอ้ ส้ม อืม อืม โอ้พี่น้องเอ้ย ส้มคัก โอ้ย จักสิกินกับอิหยังแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ผมอื่นในไปหลายแล้ว ผมอยากมันทายบอก โอ้อยากให้พี่น้องมากินน้ำเลย มาสวดซอยพี่น้องบุรคำสองคำเลยพี่น้อง โอ้ เมื่อเช้าไปพ่ออยู่ตลาดพอดีนะพี่น้องก็เลยมา เอามา ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำแซ่บๆกันนักวันกันนะ ได้การนี้พี่น้อง อืม อืม โอ้ บ่มีแนวเจียเขินเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม ทางบ้านพี่น้องเอิ้นบักแงวคือกันบ่พี่น้องเอ้ย ภาษากลางเขาเอิ้นอิหยังบ่ครับโอ้ ส้มคัก อืม โอ้ อืม คักเลยพี่น้องเอ้ย ผมหูแล้ว อย่าไปหล่อนในเลยพี่น้องเด้อเช็ดเขียว เช็ดเขียวเนาะ อืม อืม ว้า โอ้ บ่ไหวแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยเลย เช็ดเขียว โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ย น้อยๆที่ยังมาสวมคักสวมเนี่ยเถอะวะ เฮ้ยบางเนี่ย คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยตาสั้นหมกกอกเลยไปเลย สมจนตาสิบอดพี่น้อง <laughs> โอ้ยหวานตาขึ้นยังเขาว่าตัวเนี่ย เอานะครับ ก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channel เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นห่วงพี่น้องนะครับผู้ที่เพิ่นตอนนี้ที่เพิ่นติดเชื้ออยู่ก็ขอให้หายไวๆเลยพี่น้องเด้อ เอ่อกินยาเสมอกินสามมื้อสี่มื้อก็เซาแล้วพี่น้อง <laughs> ก็เพิ่นให้กักตัวกับเบ็ดเสร็จก็สิบมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็สิหายจากโรค ก็สิเซา เอานะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู้ขสู้นะครับเด้อที่ ต่อสู้ชีวิตบ่ว่าสิสู่การสู่งานในระบบเศรษฐกิจ อยู่ในประเทศเฮาจังน้อยก็สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องกลับมาหาครอบครัวพี่น้อง สงกรานต์บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะปีนี้สิเป็นจังไดบุ อากาศติดตามเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้มาพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ